พ่อเจ้าแก่แล้วแก้วตา
เชิญบัดนี้เชิญทุกท่านมาฟังเรื่องหลวงปู่เครื่อง
พ่อมาสร้างทุกสิ่งสรร
ก่อนเก่าที่แล้ว ตอนท่านของบรรพชิตคิดเอาถอยยังยังไง
วัดดีสร้างในไพรวัน
เลยใหญ่มาอาศัยด้วยชาวป่วยวัดมงคลเด้อแม่เด้อทำคน
เพื่อให้ลูกนั้น อยู่กิน พ่อนั้นฟันฝ่า
กระจาย กะของ
ความยาก น้ำฝาก
มาแต่เมืองอุบลการแดนทำเมืองนักปราชญ์รับโอวาท
พ่อฤทธิ์ ปริดสิ้น พ่อภาคภูมิใจ
อัน ทา
ในดิน
นได้สั่ง
องค์การบ้านดินเรือนตาย
ดูใจอ่อนยาหอนหูอ่อนมีสติมีแล้ว
ลูกพ่อข้อแข็งแกร่งกล้า
เบิดใจเป็น
พิทักษ์รักษาเชื้อสาย
อ่อน
อย่าให้แตกแยกทำลาย
เลี้ยวทุดงไปเทลบบุเลกาปานนี้กา
พวกเราใช่ควายขวิดกัน
ผู้ทำนี้ กาหลวงปู่คำ
ความรู้คู่ธรรมนำหน้า
ซอยซื้อทำสว่างแจ้งแสดงเรื่องแห่ง
ศึกษาอดทน
ความเพียรเลิศ
อดกลั้น ลำบากยากเย็นร่วมกัน ถักทอความฝันต่อไป พ่อสร้างเพื่อให้ลูกอยู่
ทำความเพียรเลิศลำป่าลบแห่งดอกธรรมะ
ลูกสร้างเพื่อผู้เกิดใหม่
โลภโกรธหลงไม่ละสิเลิกลา
เหยียบรอยเดียวกัน
เศร้า ปาลบทำเอาให้เร็ว
มั่นใจ ลูกไทย
ได้
ชาติไทย
ทำเด้อ
ไพบูลย์
วังปะไว้